และคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาช่วยน้องก็คือนานานะครับ โดยผมจะแปลงร่างเป็นเด็กน้อยสุดน่ารักฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวนะครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้น แล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ Rrz เอง วันนี้เรามาเล่น
อืม อือหือ
ตีอะไรวะ อุ้ย
อือหือ ตียุงตียุง
มันจะเผลอตีตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
ตีผมนี่แหละ
เฮ้ย ไม่รู้ โอเค วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ
อือหือ เย่
ก็มาพร้อมผมทรงใหม่นะคะ
โย
เป็นทรงโมฮอค
ทรงผมทรงใหม่อ่ะทุกคน
ดูพระเอกโมฮอคไหมวะ ไม่มั่นใจค่ะ ที่มันทรงแบบ
นี่ซูมไปที่หน้าเนี่ยครับเผื่อใครไม่เคยเห็นผมนานานับนี่นะครับ
อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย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  พูดพูดไม่ถูกนะคะ
เผื่อแบบถ้าเกิดมาทั้งชีวิตนะครับไม่จะมีสักกี่คนครับ
อุ้ยโอ้ย ซอมบี้ซอมบี้
แบบเห็นหน้านานาเห็นทรงผมนานาเป็นอย่างเงี้ยครับ
มีปืนด้วยโอเค หนีก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไบโอมอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
อืม มันเหมือนซากุระเลยทุกคน
แบบว่า ไม้สวยอีกแล้วนะคะ
ใบไม้สีชมพู
สีเหมือนพวกต้นซากุระ
อ่าคิดเหมือนกันครับ
สีชมพูสีม่วงเลย โอเค ตัดไม้ก่อนอุ้ย
อืม มา ครั้งนี้เราไม่เป็นผีไม่เป็นอะไรครับ ครั้งนี้เราจะมาเป็น
ไม้เป็นสีแดงเลยเนี่ย
เราจะมาเป็นเด็กน้อยนั่นเอง
เนี่ยนะทุกคน
เป็นเด็กนะครับ นี่เดี๋ยวผมเป็นให้ดู
ว้าวอ๋อ เชอรี่ ก็น่าจะเป็นต้นเชอรี่นะคะ
นี่นะครับ เอาความจริงนะครับ ทุกคนมันคือลูกของชัคกี้นะที่เป็นเป็นตุ๊กตาผีชัคกี้นะครับ
ตัดไม้ตัดไม้
ทุกคนก็คือเป็นลูกของมันนั่นแหละแต่มันเป็นแบบเด็กนั่นแหละเออมองไม่ค่อยเหมือนผีเท่าไหร่แต่
โอเคได้แล้ว จึ๊บ อื้อหือไม้สีแดงมากเลย
แต่ก็มันไม่คล้ายๆเด็กนะครับโดยเราจะแปลว่าเป็นเด็กช่วยนานาแล้วกันนะทุกคนครับอย่าลืมไปดู
ครับไม้ก็มี ก็กลายเป็นแบบ โอเคแล้วครับที่ขุดแล้วนะคะ
หนังชัคกี้ผมด้วยนะกำลังตัดต่ออยู่
อุ้ย
รอดูเลย
โห ตามมาถึงนี่เลย อ้าว ตายเฉยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเจอเด็กเจอเด็ก
โอ้เจ็บปาก ตัวอะไรอะ หลอนมาก อุ้ยทุกคนหน้าตาน่ากลัวตัวอะไรอะ
เย้ ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวน่ารักนี่เป็นเด็กนะ
อุ้ย โอ้โห
นี่
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวได้ไงวะผมว่า
คือคืออะไรอะ เหมือนเด็กเลยทุกคน
เย้
อุ้ย อุ้ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างงี้วะสวัสดี
ฮะ ยังไงยังไงหวัดดีสวัสดี
เขาตีเราไหมเนี่ย
งับพี่
อุ้ยนั่นมันช้าง
ทอมมี่ชื่อว่าทอมมี่ด้วยนะ
สวัสดีงับพี่อ๋อ
แต่งขึ้นมาเอง
ชื่อทอมมี่
อันนี้คือแต่งขึ้นมาเองนะครับ
สวัสดีน้องทอมมี่
หวัดดีหวัดดีทอมมี่
เราเป็นพี่น้องทอมมี่ สวัสดีงับพี่
พี่
สวัสดีงับน้อง
หลงหลงทางมาทำไงดีครับหลงทางเอา
มาจากไหนเนี่ย หลงทาง อ้าว เอาทอมมี่หลงทาง อ้าว
เอาแล้วครับทอม
ทำไงดีคะทุกคน
ทอมมี่หลงทาง
โอ้ ยช้าง ขี่ช้างไหม
ทำไงดีพี่
ขี่ช้างไหม
ทำไงดี
ทำไงดีพี่ เออ ทำไงดีวะทุกคน
ทำไงทำไงดีทำไงโอ้สะบัดนะ
น้องหลงทางอ่ะอืม
อยู่ด้วยอยู่ด้วยแล้วกันอยู่ด้วย
งั้น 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 แล้วตอนแรกอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับ
ช้างเสียงดังมาก
อยู่กับพ่อแม่
ตอนแรกอยู่กับใครอ่ะ อุ้ย อุ้ย
หลงทาง
อยู่กับพ่อแม่
หลงทางอ่ะ
หลงทาง
เออ
แล้วอยู่กับพ่อแม่แล้วอยู่ในป่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในป่าเหรอ
เปล่าเปล่า
กระโดดคือไง กระโดดคือเปล่าๆอ้าว
อยู่ ในเมืองแต่หลงหลงทาง
เราอยู่ไหน เสียงช้างดังมาก อยู่ในเมืองโอ้แถวนี้มีเมืองด้วยทุกคน
หลงทางมาแต่หลงทางมาในป่าไม่ใช่อะไร
โอ้ แต่หลงทางมาในป่า
หลงมาสามเดือนแล้ว
เมืองโอ้โหน่าจะอยู่ไกลนะคะเนี่ยเพราะว่า
นี่ครับอยู่คนเดียวมาสามเดือน
หลงมาสามเดือน What the fuck
โอ้โหทำไงดี
แล้วทอมมี่ได้กินอะไรหรือยังอ่ะโห
ยัง
ฝนตกเฉยทุกคน
สามเดือน
ยังสามเดือนโห
ไม่ได้กินอะไรเลย
ก็เหมาะอยู่แล้วทุกคนอ้าวฝนฝนหยุดเลยคือแบบปากน้องม่วงๆอ่ะปากน้องออกจะม่วงๆผมนี้แบบเหมือนไม่ได้สระมาแบบสามเดือนหิว
เดือ หิว เออทุกคน ใช่ใช่ เออ เออไม่ได้กินอะไรมาสามเดือนเลยนะทุกคน
เอาทอมมี่หิวทำไงดีทำไงดี
แค่นานาช่วยผมผมจะช่วยนานากลับ
มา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 เดี๋ยวพี่ช่วยหาอาหาร
โอเคครับพี่
กินช้างได้ไหมทุกคนกินช้างไปเลย
อ๋อจะจะดีเหรอวะ
กินช้างเอาไหมทอมมี่กินช้างไหม
ได้นะ เอา อ่าอ่ากินกิน
กินช้างไหม
กินครับกินกิน
กินกินโอเคกินช้างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอ้ยโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เดี๋ยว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 เอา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  อ่ะ
เฮ้ย
กลายเป็น
เฮ้ยทำไมช้าง
อ่ะพี่พี่พี่เอาไป
ช้างเป็นไรอ่ะเฮ้ยทอมมี่ดาบอะไรเนี่ยดาบไฟ
กินเนื้อช้างกินเนื้อช้าง
เอามาจากไหนเนี่ยเฮ้ยช้างตายแล้วนี่
เอาอีกตัวเอาอีกตัวเอาอีกตัว
เอานี่เอานี่โอ้ยทอมมี่เอาไปกินก่อนทอมมี่เอาไปกินก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอาอีกเอาอีกเออ
โหเจ็บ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 
จะรอดไหมครับจะรอดไหมครับ
เจ็บเจ็บจะตายแล้วจะตายแล้วจะจะตายแล้วจะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
เออ อ่ะอันนี้นี่นี่ยายายาเฮ้ย
พี่จะตายแล้
นาน่า
วเออ
หายหายไปเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
พี่ก็ตาย เฮ้ยทอมมี่อุ้ยวาร์ปเฉยโอ้ทอมมี่ให้ของมา
พี่เอาของไป ช้างเราต้องฆ่าช้างก่อนนะครับ
ตี ตีช้างตีช้าง
ช้าง
ตีช้างตีช้างตีช้าง
เอ้ย
โอ้โหช้าง
เอ้ยโอ้ย
อุ้ยน้องตายอีกแล้วเอาไปกินเลยเนี่ยเนี่ยเนื้อช้างตัวเบลเลอร์
อ่ะโอ้ ไม่กิน
เอาเลยเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
พี่กินเลย
ไม่กินเอ้าเอ้า
เกรงใจ
พี่กินเลยเอ้าพี่ไม่หิวกินเลยทอมมี่ทอมมี่ไม่ได้กินอะไรมาสามเดือน
เป็นคนเกรงใจนะครับ เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจโอ้โหทอมมี่ไม่น่าใช่มนุษย์แล้วนะคะทุกคน
เออ เด็ก <laughs> ทำไมวะ
โอ้โหสามเดือน
เออเป็นแบบเด็กเกรงใจนะครับทุกคนมา
ทำอะไรอ่ะไป
แล้วจะอยู่กับนานาไปเรื่อยๆแล้วกัน
แถวนี้มีแต่เนื้อช้างอะทุกคนหรือว่าทอมมี่ไม่ชอบกินช้างหรือเปล่า
ทอมมี่ไม่ชอบกินช้าง
โอ้ยทอมมี่ชอบกินอะไรจระเข้ไหม
ทอมมี่ เฮ้ย
มาเร็วทอมมี่กินจระเข้ดีกว่าแถวนี้น่าจะมีกินอ๋อทอมมี่กินจระเข้
กิน กิน เอาด้วยป่ะเอาด้วยป่ะจระเข้ก็เอามา
แถวนี้น่าจะมีจระเข้นะคะกินจระเข้ดีกว่าระวังตกน้ำเอาทอมมี่หาย
มา ยังไงมันเป็นยังไง อยู่นี่อยู่นี่
เอาทอมมี่
วิวเป็นเด็กร่าเริง
ทำไมวิ่งเร็วจังคิดว่าหายไปไหนละ
นะเดี๋ยวเราจะช่วยนานา
ไปค่ะทุกคนยืนบนน้ำได้ไงกัน
อ่า เอ้ย
ทอมมี่ไม่ใช่มนุษย์
ไม่ได้ยืนบนน้ำไม่ได้ยืนบนน้ำแล้วหาชุดไฟให้นานา
อ๋อลึกอยู่นะคะเสียงอะไรอะ
นี่
เสียงเลเวล
ตึ๊บ
อะไรอะ
ตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ย
ทอมมี่เอามาให้
ว้า ว
ของตอบแทน
อืมชุดเหมาะกับผมทรงโมฮอคเรามากทุกคน
ที่พี่ช่วยใช่ไหม
ของตอบแทนเฮ้ยแต่ว่า
จริงๆ
ที่พี่ช่วยอ้าวแต่ว่าทอมมี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะไปไปไปเราตามล่าหาจระเข้ดีกว่า
ผมเป็น เออหนึ่ง เล่นมุกกันเล่นมุกที่มากันฮิต ที่จริงไม่ได้หลงทางมาผมเป็น
นั่นไง ผมไม่ได้หลงทางเอ๊ะแล้วผมเป็นประธานบริษัท
<laughs>
<laughs> เราวิ่งตกน้ำเลยนะ
ล้อเล่นล้อ
อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีค่ะท่านประธาน
อะไร ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย
มุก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 กำลังฮิตฮิตอยู่
ล้อเล่นอ๋อ แต่ว่าจริงๆแล้ว พี่อ่ะ
เป็นเป็น
เป็นประธานบริษัทชุบแป้งทอดนะ
เฮ้ย ทำไมทำไมทำไมมีชุดเป็นแค่พิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม เอามุกแบบนี้มันถามได้ด้วยว่าทำไม <laughs> ถามได้ด้วยเหรอทุกคน
เด็กอยู่ไง
ช่างเถอะทอมมี่ไป
เด็กอยู่
อื้อหือ <laughs> โดนตกหลุมอย่างเดียวเลย
ไม่เก็ตมุก
ไปค่ะทุกคน
อืม
เราไปตามหาเนื้อ เด็กอยู่ไม่เก็ตมุก อ๋อเหรอ
อืม ไม่เก็ตมุกไม่เก็ตมุก
อ๋อ เราก็ถามทำไม เอ้า แล้วทอมมี่เล่นมาก่อนไม่ใช่ อุ้ย เดี๋ยวจุกก็เช้า
อ้าว
ทอมมี่เล่นมาก่อนไม่ใช่เหรอว่าเป็นประธานบริษัท
ก็พี่ชุบแป้งทอด
ทำไมแถวนี้ไม่มีจระเข้เลยวะทุกคน ให้ทอมมี่เป็นจระเข้
ไม่ผมมาเล่นก่อนแต่นานาชุบแป้งทอด
ก็พี่ชุบแป้งทอดอ๋อ
เออ เออชุบแป้งทอดคืออะไรวะอ๋อไม่ใช่ไปไหนไปด้วยไปด้วยอยากสร้างบ้าน
ชุบแป้งทอดมันทำไมวะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนที่บ้านเรา
ไม่มีบ้าน
ขออภัยด้วยนะคะ สะดุ้ง อยากสร้างบ้านไม่มีบ้าน ประธานบริษัทไม่มีบ้าน
ไม่ไม่
ได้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 
ไม่ใช่ประธาน
ไม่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  <laughs> บอกว่าล้อเล่น
บอกว่ารอเล่น
โอเคโอเค มา โอ้โห ชุดเราเรืองแสงมาก
พี่สร้างสร้างบ้านให้หน่อยนะ
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เอามาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าตลอดสามเดือนนี่แบบ
พี่ สร้างบ้านให้หน่อย
หามา พี่สร้างบ้านให้หน่อย ชิบหายละ
เออ
สร้างไม่สวยอีก
<laughs> อะไร
ได้เลยทอมมี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้
โอเคครับโอเคครับเอาก็เอาวะเอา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 
ได้เลย ก็ทอมมี่ อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอานี่เลยทอมมี่
เดี๋ยว
สวยที่สุดในบรรดาบ้านที่พี่เคยทำมา
เดี๋ยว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  บ้านประธานต้องต้องใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวพี่ทำประตูแป๊บนึง
บ้านประธานต้องใหญ่กว่านี้นะ
บ้านประธานต้องใหญ่กว่านี้ สรุปทอมมี่เป็นประธานเหรอ
เออ ไม่พูดไปงั้นแหละ
นี่ไงทอมมี่ลงไปข้างล่างไง
<laughs> พูดไปงั้นอ๋อ
เนี่ยลงไปข้างล่างไง เออ นั่นแหละต้องขุดลงไปข้างล่าง นี่ก็แค่ทางเข้าไงดูแบบอะไรก็ไม่รู้ทอมมี่
โอเค โอเคครับเดี๋ยวขุดไปก่อน เอ้า
เดี๋ยว หยุด
โอ้ยโอ้ยจมจมี่
ทอมม
โอ้ย
เฮ้ย จม จมลาวาทอมมี่ออกมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
What the fuck ทอมมี่ลอยได้
เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยร้อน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 
ทอมมี่ เอ้ย โอ้โห ผีเนี่ยมัน นี่มันผีร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน โชคดีอะไรตลกตลกอะไร
โอ้ย ทุกคน ทุกคน คือแบบเมื่อกี้ทอมมี่
กระโดดสูง ไม่ไม่ได้
ตกลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็แบบร้อนขึ้นมาแล้วบอกร้อนร้อน คืออะไรวะ
กระโดดสูง
กระโดดสูงโอ้ดีนะกระโดดสูง
เออ
โหเมื่อกี้ไม่น่าจะกระโดดแล้วนะ
เฮ้ย มันตรงเป๊ะเกินโดดลงลาวา
คนอะไรกระโดดสูงขนาดนั้นนะ
เดี๋ยว
เราต้องแบบทำที่
พาไป
เออ
บริษัท
พี่ไม่มีขวานเนี่ย
พี่ไม่มีขวานเหรอ
เดี๋ยวพาไปบริษัท อ้าว อ้าว สรุปทอมมี่เป็นประธานบริษัทจริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อ๋อ ขอบคุณสำหรับขวาน
อ่าเดี๋ยวหาบริษัทกันแป๊บนึงนะครับ
เอาจากไหนวะเอาเป็นว่าทอมมี่รวยนะคะ
ออฟฟิศนะครับแล้วน่าจะมีออฟฟิศนะครับ นี่
ไหนประธาน เอ้ย ไม่ใช่ ไหนบริษัททอมมี่
นี่ครับบริษัททอมโอ้
ไหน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 
เอาอีกแล้ว
ทอมมี่หาย แล้วก็
นี่ครับคน นี่ครับ
น้อนวาร์ปลงมาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ
บริษัทของพวกเรานะครับโอ้โห บริษัทของพวกเรา
แบบว่าทำไมมันแหลกๆ
พี่พี่พี่เห็น
พี่พี่ว่าไง
บริษัทผมไหม
เออ
ผมเป็นประธาน
ทำไมเรารู้สึกว่า โอ้โห เห็นเป็นซาก เห็นบริษัทผมไหม
นั่นนะผมเป็น
พี่ว่าพี่เห็นว่ะ
ผมเป็นประธานนะ
ผมเป็นประธานบริษัท โอเคพี่พี่เชื่อละ
จริง
ทุกคนเห็นไหมคะ
เป็นไง
เห็นเป็นเส้นขีดเล็กๆกันไหมคะ
ความจริงผมทดสอบพี่
คนเห็นไหมคะ
ว่าจะมีคนช่วยไหม
ความจริงผมทดสอบพี่ จริงป่ะ
เออจริงพี่เป็นคนดีมาก
ว่าจะมีคนช่วยไหม โหใหญ่มากทุกคน
มีคนมาช่วย
พี่เป็นคนดีมาก เฮ้ย
มีคนผ่าน
เฮ้ย
ร้อยคน
เฮ้ยโดนทดสอบโดนทดสอบจากประธานบริษัท
ช่วย
มีคนผ่านร้อยคน
เก้าสิบเก้าคน
อ้าวช่วยเก้าเก้าคนอ้าวช่วยพี่คนเดียวอ้าวแล้วแล้วพี่อะเป็นหนึ่งในเก้าเก้านั้นไหม
อีกหนึ่งคนคือพี่ พี่ช่วย ไม่ <laughs> ล้อ
ไม่ อ้าว
ล้อเล่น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 
สรุปอ๋อล้อเล่นโอเคตกใจหมดเลย
เออ โอ้ยไปดูไปดู
แล้วไปดูไปดูอะไร
บริษัท ไปบริษัทบริษัทเอง
บริษัทผม
ไปไปไป
สร้างเสร็จแล้วเหรอ <laughs> สร้างเสร็จแล้วเหรอสั้น
นะครับบริษัท บริษัทของผมเองนะครับทุกคนไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องเกรงใจนะ
อือหือ
ชิวๆ
ไม่ต้องเกรงใจนะชิวๆโอ้โห
อืมชิวๆ
จู่ๆจากเด็กน้อยหลงทางนะคะก็มาเป็นประธานบริษัท
<laughs> มันคุ้นๆว่ะทุกคนโอ้ย
ทอมมี่ อุ้ยเจ็บทอมมี่ตีพี่ทำไม
มันคุ้นๆอ๋อเคยสร้างมาเยอะเลยนี่หว่า
โอ้โหทอมมี่พี่ว่าบริษัทบริษัททอมมี่แหว่งนะ
คุณ คุณคุ้นไหมอ๋อคุ้นอยู่นะ
ใช่เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยทำไมตรงนี้พี่เห็นเป็นแหว่งไปเลยอะ
ฮะ อะไรเห็นอะไรแหว่งครับแสงเหรอ
หรือว่ามัน มันบั๊กแล้วทุกคน
เอาป่ะเดี๋ยวผม
ทอมมี่
มา
พี่ว่ามันคุ้นๆว่ะเดี๋ยวผมมาไปไหน
มา ไปสร้างบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง
ปล่อยทอมมี่ไปก่อนนะคะ
นี่ครับคือออฟฟิศโอเค
ทอมมี่ไปไหนไม่รู้นะคะ
อันนี้คือออฟฟิศนะครับ
งั้นเรามารอทอมมี่ด้วยการเดินขึ้นบริษัททอมมี่นะคะ
โอเคนี่
ที่ถามว่ามีอยู่กี่ชั้นงั้นเหรอ
แป๊บนึงอ่านี่นี่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือ
มันมีอยู่ชั้นเดียวเองทุกคน
มาละมาละ
อุ้ย วาร์ปเฉยนี่อะไร
อันนั้น
มาละอุ้ยตก
อันนั้น
นี่อะไรบ้านเหรอบ้านทอมมี่ปะ
<laughs> ของ ของคนอื่นนี่บริษัทผมเอง
อันนี้ อันนั้นของ
<laughs> อันนั้นบริษัทคนอื่นอันเนี้ยบริษัทผม
อันนั้นของคนอื่นนี่ของผมเอง <laughs> What the fuck อันนั้นของคนอื่น
อันนี้อันนี้ประธานบริษัทอันนั้นไม่ใช่
นี่ของทอมมี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปรียบเทียบแป๊บอุ้ยทุกคนทำไมเราเห็นเป็นเงาก็อดซิลล่า
อันนั้นไม่ใช่ของผมนะอันนี้คืออันนี้ของผม เออว่ะ
ทอมมี่เห็นเหมือนพี่ไหมพี่เห็นเป็นเงาก็อดซิลล่าหลอนมาก
เห็น นี่แหละ
นี่ค่ะทุกคนเปรียบเทียบนะคะ
อันนี้บริษัทผม
นี่คือบริษัทของเพื่อนทอมมี่ นี่คือบริษัททอมมี่นะ
<laughs> อันนี้บริษัทผมเองครับเมื่อกี้เมื่อกี้
นี่แหละอันนั้นบริษัท
<laughs> เฮ้ยทายเขียนผิด
ส สรุปอันไหนบริษัททอมมี่
อันนี้
อ๋อ
เออ
อันนี้ <laughs> อันนี้อะไรปรุงยาบริษัทปรุงยาจำกัดใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้เหมือนมาแบบมาแกล้งฮาๆมาช่วยฮาๆนะครับทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าเดี๋ยวผมไปรับตัวเลยทุกคนคอมเมนต์มาเลยโอเคบ๊ายบาย
โอ้มีสองชั้น สามชั้น ปรุงยาหมดเลย สามชั้นค่ะอุ้ยน่านอนมากบริษัทเขา ฝนตกด้วยทอมมี่